เอาละฮะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องโจโจ้ภาค steel ball run หรือว่าภาคที่ 7 ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับอันนี้คือโจโจ้ steel ball run Collection Edition นะครับที่เขาเนี่ยให้เปิดให้ pre-order เมื่อเดือนที่แล้วหรือว่าเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งผมได้ pre-order ตอนท้ายๆนะครับ เพราะว่าตังถึงตอนนั้นพอดี ที่เห็นลายฟุ้งฟิ้งตรงอย่างนี้นี่แบบดอกไม้เต็มอะไรอย่างนี้นี่คือผมถ่ายบนเตียงเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยขนาดผ้าผมยังแบบนั่งอย่างนี้โอ้โหชิบหายละแล้วเขาจะไม่ว่ากูเป็นพระมานั่งแกะกล่องให้ญาติโยมดูว่าไม่ใช่ครับ ผมเป็นคนนี่แหละครับแต่ผ้าห่มสีเหลืองพอดี แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น ก่อนเราจะแกะเราก็ต้องมีอุปกรณ์คือนี่ครับผม นี่คือคัตเตอร์นะครับเขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าผมเนี่ยซื้อมา อันนี้เป็นของใหม่ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้อะไรแกะดีๆนะครับ ผมก็ใช้กรรไกรหรือว่ามีดนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยผมอยากใช้อะไรดีๆมั่งก็มาเป็นนี่ครับคัตเตอร์ แล้วก็มาเริ่มแกะคัตเตอร์ก่อนกันดีกว่า โอเคครับคัตเตอร์ของเราเนี่ยก็แกะเรียบร้อยแล้ว ได้ชื่อคลิปและ Unbox Cutter and Steel Ball Run <laughs> ก่อนจะแกะก็ขอลีลานิดนึงครับนี่ สั่งจากเนจาวูนะครับ พี่เน็ตแกก็ส่งมา ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะ ตามประกาศเขาประกาศว่าจะส่งเมื่อวันที่ 30 ตุลา ซึ่งผมได้มาวันที่ 20 ตุลา วันที่ผมอัดก็คือวันที่ 25 นะครับ ซึ่งเราก็มาดูกล่องต่อกันดีกว่านะครับ นี่ครับก็เป็นโลโก้ต่างๆ นานานะครับ นี่ครับ นี่ครับ Nation International โอ้โห ก็สั่งทันก็นะครับ เกือบไม่ทันนะครับเลย 5 วันสุดท้ายผมก็สั่งทันพอดีโอ้โหเงินเก็บทันพอดีนะครับ ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องแกะกันแล้วล่ะครับ
ขณะที่ผมเนี่ยกำลังแกะกล่องอยู่นะครับ ก็มาพูดเรื่องย่อของการ์ตูนเรื่องนี้กันดีกว่านะครับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็คือการ์ตูนเรื่อง Steel Ball Run นะครับ หรือก็คือ JoJo Bizarre Adventure ภาคที่ 7 นะครับ ซึ่งทุกคนก็จะรู้กันในชื่อนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงาน Masterpiece ของแวมไพร์ของแดนปลาดิบนะครับ ซึ่งก็คืออาจารย์อารากิฮิโรฮิโกะของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมีมาตั้งหลายภาคแล้ว ซึ่งภาคนี้เป็นภาคที่ 7 แน่นอนว่าอาจารย์แกเนี่ยก็ต้องอายุมากขึ้น แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าประสบการณ์ของแกเนี่ยก็ต้องมากขึ้นด้วยเช่นกัน มันก็สามารถทำให้การ์ตูนเรื่องนี้เป็น masterpiece ได้อย่างไม่ยากลำบากกันเลยทีเดียวนะครับ ด้วยชั้นเชิงในการวางโครงเรื่องอย่างดีของอาจารย์อารากิสไตล์ของแกเองอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้การอ่านเนี่ยมันเพลินไปด้วย อย่างแบบสนุกฉุดไม่อยู่จริงๆ เป็นภาคที่หลายๆคนนะครับ ยกให้เป็นอันดับหนึ่งของการ์ตูนโจโจ้กันเลยทีเดียว หลังจากที่พากย์มาเยอะแล้วเนี่ยเราก็มาฟังเนื้อเรื่องย่อการ์ตูนเรื่องนี้ของ แวมไพร์แดนปลาดิบกันเลยดีกว่านะครับ เนื้อเรื่องนะครับก็ได้ดำเนินในเดือนกันยายนปี 1890 นะครับ หนุ่มสาวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนหรือว่าอยู่ในเผ่าพันธุ์อะไรเนี่ย ก็มารวมตัวกันนะครับ เพื่อจะมาแข่ง Steel Ball Run Race กันนะครับผม ทุกคนที่มาแข่งนะครับ มาแข่งเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียง แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับผม ซึ่งเงินรางวัลนะครับของงานนี้ก็คือ 60 ล้านเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเยอะมากจริงๆ ระยะทางนะครับก็คือจากซานดิเอโกบีชจนไปถึงนิวยอร์กนะครับ รวมๆแล้วระยะทางก็ประมาณ 6,000 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งตัวเอกทั้งสองตัวอย่าง ไจโรเซเปลี่กับโจนี่โจสตาร์นะครับ ก็ได้ร่วมแข่งด้วย ซึ่งชะตากรรมของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงก็จะเป็นหน้าที่ของคุณนะครับ ที่ต้องไปอ่านเองนะครับผม เอาละครับไปดูคลิปต่อกันเลยดีกว่า
นี่ครับมาเปิดดูพร้อมกันนะครับ เมื่อกี้นี้มีรถผ่านนะครับ 3 2 1 โอเคครับ เปิดเลย นี่ครับ มีแผ่นรองไว้ อุ้ยคุณตื่นเต้นมากเลยอะคือ <laughs> Steel Ball Run เป็นภาคที่ผมไม่เคยอ่าน ก็โอ้ลีลาอะไรกัน นี่ครับโอ้ย กล่องอย่างใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตเอา ออกมาจากกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงฝนได้ยินเสียงแมลงอะไรก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ คือ ที่ผมถ่ายเนี่ยคือถ่ายตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับโอ้โหเนี่ยที่เทียบขนาดมือกับขนาด กล่องนะครับ เนี่ยมันใหญ่มากจริง โอ้โหคุณ โอ้โหผมแกะตอนแรกนี่แบบน้ำตาผมจะไหลเลยอะคุณแบบ การ์ตูนที่ผมชอบอะเนาะก็ โอ้ดราม่าเลยวะก็ รีบ แกะดูกันเลยดีกว่า ก็ ขอบอกก่อนนะครับ คือตอนนี้ผมถ่ายตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงแมลงได้ยินเสียงอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แถมตอนนี้ฝนตกด้วย ก็มาเริ่มแกะต่อกันเลยดีกว่าครับ ก็ขอแกะ ไอ้กันกระแทกนี้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรกัน นี่ฮะผมตัดคัตเตอร์แค่ข้างๆออกก่อน แล้วก็ นี่ อ้าวชิบหายมันเหลือข้างบนนี่หว่า ขอไปตัดต่อก่อนนะครับเอาละฮะตัดเสร็จแล้วก็มาเริ่มดูพร้อมกันนะครับ 3 2 1โอ้ นี่ครับเห็นแสงไหมครับ นี่ มีเขียนด้วยว่า โจโจ้ Steel Ball Run ล่าข้ามศตวรรษ part ที่ 7 นะครับผม โอ้โหมัน แสงมาทะแยงกล่อง นะครับ นี่ก็ เป็นหน้าตัวละครนะครับ ก็ นี่ครับ Steel Ball Run นะครับผม ข้างๆก็จะเป็น โลโก้พี่เน็ตนะครับแล้วก็ชื่ออาจารย์อารากิฮิโรฮิโกะแล้วก็ นี่นะครับน่าจะเป็นวันที่ ตีพิมพ์ครั้งแรกผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เรามาแกะ อันนี้ดีกว่านะครับไอ้พวกฟิล์มพวกเนี้ยโอเคครับเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โหคุณเอ้ย นี่ครับมีตา อันนี้ด้วย ปีหนึ่งก็1890นะครับนี่ Steel Ball Run San Diego และ New York นะครับผม นิวยอร์กไม่มี S จะมายอร์กได้ไงต้องยอร์กนะครับ เอาละฮะ ก็มาเปิดตรงนี้พร้อมกันนะครับ โอ้โหผม เอาละครับ1 2เอาเดี๋ยว แกยาก ขอใช้2มือนะครับโอเคครับแง้มเสร็จแล้ว1 2 ผมพุ่มพุ่ม โอ้ย นี่ครับโปสการ์ดพลาสติกนะครับผม โอ้ สวยครับสวยสวย แต่เราไว้แกะตอนท้ายดีกว่า นี่ครับ ถึงเล่ม24นะครับก็ ขอเอาออกเอามาดูก่อนนะครับ ก็เป็นเล่มละ95 บาทนะครับเอาเล่มแรก มาดูหน่อย อาจจะมันออกไงวะ โอ้โหคุณเอ้ย ทำไปก็แบบ อยากชกตัวเองนะครับมันทำไมทำอย่างนั้น ถ้ามุมกล้องแย่ก็ขออภัยนะครับ ผมว่าผมต้องใช้2มือจริงว่ะ เอ๊ะตรงนี้ออกได้งั้นเหรอ อุ้ยต้องเบามือหน่อยละอุ้ย ออกได้แล้ว เราจะไม่อ่านนะครับ เดี๋ยวมันสปอย นี่ได้แล้วครับเล่มแรก พามนี่ครับ อ๋อเขียนโดยอารากิฮิโรฮิโกะนะครับผม Steel Ball Run นี่ครับเล่มที่81นะครับ ก็วันที่25 กันยาปี 1890 San Diego Beach นะครับไม่ใช่ Beach ที่แปลว่ามาเราจะไม่ให้ความรู้ด้านนี้นะครับ ก็ นี่ครับมาเล่มนี้ โฟกัสนี่มาเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่104นะครับผม โอ้ย เราจะมา ถือว่าถูกใจชาวโจเลยนะครับ คุณ ลายเส้นแรกๆก็ยังออกภาค 6นะครับ ก็เพราะว่า ตอนนั้นแกยังเขียนภาค 6น่าจะติดลายเส้นอยู่กับภาค 6มั้งอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าลายเส้นก็จะออกในแนวภาค 8ก็ตอนท้ายๆนี่แหละครับ เราจะเอาออกมาดูทุกเล่มเลยนะครับ ถูกใจครับผมบอกเลย ตายตาหลับก็วันนี้แหละ ชาวโจโจ้ควรสะสม นี่ครับ นี่ครับลายเส้นออกภาค 8ก็ตอนท้ายๆนะครับผม ข้างในไม่มีอะไรนะครับ ก็ คุณภาพเลยครับของแบบนี้ โอ้โหนี่ครับ นี่คือ ทั้งหมด24เล่มนะครับ ก็ บางเล่มผมก็รู้สึกว่ามัน บางเล่มผมก็รู้สึกแบบว่ามัน ยังดู สีมันดูเข้มไปไม่เหมือนกับที่เคยเห็นนะครับ ใน ที่ผ่านๆตาก็ อย่างเช่นเหมือนอันนี้นะครับ สวยเลยแหละ สวย ก็หลังจากที่เราแกะแล้วก็ดูหนังสือ เรียบร้อยแล้วเราก็ มาดูโปสการ์ดกันต่อครับผม ขอแกะ เลยนะครับ นี่ครับโปสการ์ดทั้งหมดนะครับ เราก็จะมาดูพร้อมกันนะครับนี่ก็ ที่คุ้นชื่อก็ไจโรนะครับ อันนี้ก็ โจนี่ นะครับอุ้ย นี่ประธานาธิบดีฟาเรน ฟันนี่นะครับ อันนี้ จำชื่อไม่ได้ฮะ นี่นะครับ มาแก๊งเลย แล้วก็ส่วนมากจะเป็น โจนี่กับ ไจโรนะครับแล้วก็ ประธานาธิบดีฟลอเรนไทน์กับสแตนเขาเดอร์ตี้ดีเดนเดอร์ชีตนะครับหรือว่า D4C นะครับผมว่าผมชอบนะคุ้มมากด้วย ก็ <sighs> นะครับ มีซองเก็บไหมเนี่ย ก็คงถึงเวลาที่ต้องเก็บแล้วล่ะนะครับ อันนี้ก็เก็บใส่ซองเหมือนเดิม นี่ครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ